สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ การทำนายจะมีทั้งหมด 3 part นะคะ คนมีคู่คนโสดและความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน Time Stamp จะอยู่ใต้ description box นะคะ เริ่มที่คนโสดก่อนเลยนะคะ สถานการณ์ความรักคนโสดจะเป็นยังไงบ้างนะ 6 เหรียญนะคะ 3 ไม้เท้า Page of Pentacles 6 ถ้วยแล้วก็ 10 เหรียญนะคะ โอเค สถานการณ์ฝั่งคุณนะคะ ค่อนข้างโดดเด่นว่าจะเป็นชาวธาตุดินนะ มีอิทธิพลต่อคุณนะคะ มังกรพฤษภหรือกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์หรือ energy ของความเป็นตัวเองค่อนข้างจะสูงในช่วงนี้นะคะ มีทั้งเรื่องของข่าวคนเก่า หรือบางคนอาจจะมีคนเก่าติดต่อมานะคะ ติดต่อเข้ามาเนาะ หรือคนที่เข้ามาจะเป็นคนที่อายุต่างกัน อายุค่อนข้างน้อยกว่า หรือมีความเป็นเด็กในตัวเองสูงนะคะ และที่สำคัญว่าคนใหม่เข้ามาเนี่ยอาจจะเข้ามาผ่านเพื่อนของคุณนะคะ เพื่อนแนะนำ เพื่อนของเพื่อนประมาณนี้ หรือเพื่อนแบบเพื่อนของเพื่อนใน Facebook อะไรต่างๆก็ได้นะคะ แต่ดูเหมือนตัวคุณอาจจะไม่ได้สนใจนะคะ เกี่ยวกับคนใหม่ที่เข้ามาด้วยซ้ำ ไม่ได้สนใจ ไม่ได้ซีเรียสเรื่องคนใหม่เนาะ ทีนี้เรามาดู อาจจะเป็นคนเก่าของคุณหรือคู่กรณีคนนั้นแล้วกันนะคะ สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไงบ้างนะ 8 ดาบนะคะ 4 ถ้วย Hermit เขาเจอกับความสัมพันธ์ที่มัน toxic นิดนึงอะที่มันมีปัญหานิดนึง แล้วเขารู้สึกว่าอะไรอะไรมันก็ไม่เป็นไปอย่างใจที่เขาต้องการเลย ไม่ว่าเขาจะพยายามกับฝั่งนู้นหรือฝั่งนู้นพยายามเข้ามามันก็ดูขัดหูขัดตา ผิดหูผิดตานะคะ อาจจะด้วยเรื่องราวของบุคคลที่3หรือตัวเลือกหรือรักซ้อนด้วยนะคะ เขารู้สึกว่าคนรักหรือความสัมพันธ์ที่มีเนี่ยของเขาอะค่ะ มันรู้สึกว่า เข้าไม่ถึงไม่เข้าใจกัน เขารู้สึกเหมือน มันมีความโดดเดี่ยวมากกว่า บอกไม่ถูกนะคะ คือความรักมันจืดจางแล้วมันกลายเป็นขม มันกลายเป็นอะไรที่ความไว้วางใจ หรืออะไรอย่างเงี้ย มันรู้สึกว่ามันไม่เซฟสำหรับเขานะคะ เขาเลยรู้สึกว่าอาจจะ ต้องหาอะไรบางอย่างหรือหาคนใหม่หรืออาจจะเป็นคนเก่าซึ่งอาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ ที่เขารู้สึกว่ามันเซฟกว่านี้ มันปลอดภัยกว่านี้สำหรับเขาเนาะ ต่อไปนะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง เอ้ย เกือบลืม ขอเปิดนิดนึง สถานการณ์ความรักเพิ่มเติมในฝั่งคุณนะ Overload นะคะ ของขวัญถ้าใครรอคนเก่าอยู่นะคะ คนเก่าอาจจะวนกลับมา อย่างที่เราคาดหวังไว้แต่ก็อาจจะหลังจากนั้นเนาะหลังจากที่กลับมาจะทำให้คุณรู้สึกว่าหนักอกหนักใจกว่าเดิมหรือเปล่านะคะหนักอกหนักใจกว่าเดิมไหมอะไรอย่างเงี้ยคือมาแล้วอาจจะหายไปไหมนะคะการหักดิบเกิดขึ้นส่วนฝั่งเขานะคะเป็นยังไงบ้างเพิ่มเติมช่วยเหลือนะเขาต้องการความช่วยเหลือเขาอยู่กับความหวาดกลัวหรือแบบว่าความสัมพันธ์ที่มันไม่จริงใจอ่ะ เขาไปเจอความสัมพันธ์ที่มันอย่างที่บอกว่ามันไม่ safe เนาะมันมีแต่อะไรก็ไม่รู้ซึ่ง มันไม่เป็นอย่างที่เขาคิดไว้แล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่ happy กับตรงนั้นแล้วอะนะ ต่อไป เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง 3ถ้วยนะคะ Nine of Pentacles นี่ไงเขาอยากที่จะวนกลับมาอีกครั้งแต่เขาก็กล้าๆกลัวๆนิดนึงแล้วก็มองว่าเอ๊ะตรงนั้นจะมีกำแพงไหมคุณจะแบบยังต้องการเขาอยู่หรือเปล่านะคะคุณจะยังต้องการที่จะคุยเขาอยู่หรือจะเปิดโอกาสให้เขาเข้าไปไหมนะคะเขายังมองว่าคุณเป็นที่ที่จะสบายใจสำหรับเขาหรือสามารถที่จะพูดคุยหรือปรึกษาต่างๆนะคะกับคุณได้ ส่วนฝั่งคุณนะคะคิดและรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง Page of Pentacles นะคะ2ดาบนะแอบสับสนนิดนึงนะคะ Devil พัฒนาการคุณก็ยังมีพัฒนาการบางอย่างกับเขาอยู่หรือบอกง่ายๆก็คือยังมีเยื่อใยนั่นแหละ นะคะคุณก็คาดหวังว่าถ้าการที่เขากลับมาแล้วก็หวังว่ามันจะสามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปต่อได้นะคะ โอเค ต่อไปที่บทสรุปนะคะ บทสรุปเป็นยังไง3ดาบ10ถ้วยแผลที่เคยเจ็บนะคะอาจจะยังมีร่องรอยอยู่แต่คนคนนั้นจะวนกลับมาทำให้คุณชุ่มชื่นหัวใจในระยะหนึ่งแต่อาจจะพ่วงมาด้วยรักซ้อนนะคะหรือตัวเลือกตรงนั้นเขายังไม่ได้ตัดขาดนะเขายังตัดไม่ขาดกับคนปัจจุบันที่มีประเด็นกันอยู่นั่นเองนะคะ โอเคยังไงก็ชั่งใจก่อนนะอย่าเพิ่งแบบเทใจลงไปให้เขาซะเต็มที่นะ True Love คุณนะมีความรักที่เป็น True Love ให้กับเขานะคะแต่ใดๆก็คือก็ต้องดูด้วยว่าฝั่งของเขานั้นเห็นคุณค่ามันเฉพาะตอนที่เขาต้องการความช่วยเหลือหรือ ท้ายที่สุดแล้วกลั่นกรองมาแล้วเขามองว่ามันมีคุณค่ากับเขาจริงๆนะคะในที่นี้คุณอาจจะมีการปรึกษาพูดคุยกับเพื่อนของคุณหรือคนที่คุณไว้วางใจนะคะเขาจะเข้ามา make the effort หรือมีการ เข้ามา action อะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวคุณนั่นเองเนาะโอเค part คนโสดก็ประมาณนี้นะคะไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วก็ขออวยพรให้กับคนที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ได้ ผ่านโมเมนต์นี้ไปได้คือพูดง่ายๆว่าถ้าคนรักกลับมาเนี่ยคือขอให้คุณเซนส์ได้ว่า เขาจะกลับมาแล้วแล้วจะทำร้ายใจคุณอีกไหมนะคะ แล้วคุณก็สามารถตัดเขาได้โดยที่ ไม่มีข้อกังขาอะไรแล้วก็ถ้าหากคุณต้องการให้เขาแบบกลับมาคอมมิตเมนต์ก็ขอให้คุณได้สมหวังปรารถนานั้นนะคะสวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยเนาะมาดูสถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณก่อนนะคะเป็นยังไงบ้าง Page of Cups Hermit 4ดาบ ความสัมพันธ์ช่วงนี้นะคะช่วงวันที่ 1-15 เนี่ยจะค่อนข้างมีความเงียบนะมีความนิ่งมีความเงียบมีความเหงาเรารู้สึกว่า ทั้งเขาทั้งเราหรืออาจจะเป็นตัวเราก็ได้นะเด่นๆเลยก็คือมีกำแพงนะคะมีความรู้สึกมีความกังวลในความสัมพันธ์กังวลในตัวเขาที่ความสัมพันธ์มันไม่คืบหน้าทั้งที่เราต้องการให้มันแบบ move ไปข้างหน้าหรือมีอะไรบ้างในความสัมพันธ์ซึ่งมันเป็นเส้นตรงนะคะเรียบเรียบเรียบจนน่าสงสัยเรียบจนน่ากังวลนะคะคุณมีความกังวลมีความระแวงในตัวเขาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างเข้ามาหรือคุณอาจจะสังเกตได้จากท่าทีของเขาแล้วมันทำให้คุณได้คิดนะคะ คิดแล้วก็ตั้งคำถามแล้วก็ความระแวงความกังวล ส่วนตัวเขานะคะเป็นยังไง สี่เหรียญ โอเคเขามีความลับที่เก็บปิดบังซ่อนเร้นหรือทำอะไรลับหลังอยู่แต่มีโอกาสว่าอาจจะโป๊ะแตกได้นะคะมีโอกาสที่ความลับที่เขาแอบทำอะไรลับหลังหรือแอบคุยกับคนอื่นนะคะและโดยเฉพาะคนใหม่ก็มีเข้ามาด้วยอาจจะโป๊ะแตกได้เลยทีเดียวนะคะในที่นี้นะชาวธาตุน้ำธาตุลมค่อนข้างเด่นนะคะมีนกรกฎหรือพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะเขามีตัวเลือกนะแต่ใจเขาตอนแรกคือเขาไม่อยากที่จะเลือกใครหรอกนะอยากจะเก็บเอาไว้ทุกคนแหละนะคะแต่สุดท้ายมันจะมีในเรื่องราวของการโป๊ะแตกเกิดขึ้นนะคะ โอเคอุ้ยเกือบลืมอีกแล้วอ่ะเกือบลืมเกือบลืมเกือบลืม นะคะโอเคสถานการณ์เพิ่มเติมนะคะพอดี เพิ่ง เปลี่ยนนะคะปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมเข้ามาในการอ่านไพ่เนาะก็เลยอาจจะแบบลืมบ้างอะไรบ้างเนาะโอเคสถานการณ์เพิ่มเติมฝั่งคุณนะคะความร่วมมือนะ โอเค เก็บออมเก็บออมเนี่ยอาจจะแปลได้ว่าในเรื่องของความหึงหวงก็ได้นะคะคุณเก็บความรู้สึกเก็บความคิดเก็บคำถามอะไรเอาไว้ค่อนข้างเยอะนะคะจริงๆแล้วคุณก็อยากที่จะมีการพูดคุยนะคะกับเขาเหมือนกันแต่ว่า คุณรู้สึกว่าการเก็บเอาไว้เก็บข้อมูลเก็บความรู้สึกเอาไว้ตรงนี้คงจะดีกว่าคุณคิดว่าคุณก็คงจะสามารถที่จะหายไปเองได้หรือว่า อาจจะหลุดพ้นจากเขาเองได้โดยไม่ต้องมีคำพูดอะไรเยอะแยะมากมายส่วนฝั่งเขานะคะ เป็นยังไงบ้าง แก้วตาดวงใจ ขอโทษนะ commitment หรือว่าเรื่องของการพัฒนาการนะคะ Family ครอบครัวบางคนในที่นี้นะ เขาอาจจะไปยุ่งข้องเกี่ยวกับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว หรือในทางกลับกันตัวเขาเองอาจจะมีแฟนหรือมีใครเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้ว แต่อยู่ในพัฒนาการที่หลงไหลนะคะ หลงไหลกับตัวเลือกที่กำลังพูดคุยศึกษาดูใจกันอยู่ นะคะ เขาอยากจะบอกว่าแบบ เขาก็ขอโทษแล้วก็เสียใจกับสิ่งที่เขาเป็น แต่ว่าเขาก็เป็นไปแล้วอะเนาะ เขาก็เป็นไปแล้ว แล้วเขาก็รู้สึกว่า มันก็เป็น feeling ที่แบบมีความเห็นแก่ตัวนิดนึงนะคะ ในฝั่งเขาเนาะ ต่อไปนะคะ เรามาดูความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณกันบ้าง คิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ 6ถ้วย โอ้ย เดี๋ยวเขาก็เข้ามาค่ะ เขาเอ็นดูคุณน่ะ เขาชอบคุณนะ เขาเอ็นดูเขาชอบคุณอาจจะเป็นในเรื่องของความหลงไหล หลงไหลในรูปร่างหน้าตา หลงไหลในสิ่งที่คุณเป็นในสิ่งที่คุณมีนะคะ เขาแอบคิดด้วยซ้ำว่าการที่เขาแบบ คือเขารู้นะว่าการที่เขาหายไป เขาเงียบไป คุณจะเสียใจ เขารู้นะคะ เขารู้แต่ถามว่าเขาจะทำยังไง เขาก็จะเข้ามาหาคุณหลังจากที่เขาเคลียร์สถานการณ์หรือว่าแบบสับรางในฝั่งโน้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝั่งคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา 6 ไม้เท้า จริงๆอ่ะคุณก็อยากที่จะเอาชนะใจเขา คุณก็เลยไม่อยากทำตัวง้องแงงงองแงนะ แต่ก็แอบทะเลาะกับใจตัวเอง ความคิดกับความรู้สึกมันค่อนข้างจะมีความตีกันนะคะ แต่ใดๆคือคุณพยายามที่จะ balance ตัวเองให้อยู่ในจุดที่ นิ่งให้ได้นะคะ อยากทำให้เขาเกรงใจ อยากทำให้เขารู้ว่าเราไม่ได้แบบ โวยวาย เราไม่ได้ คือเราไม่เหมือนคนอื่นที่เขาคุยอะ เราพยายามสร้างความแตกต่างตรงนั้นเพื่อที่จะดึงดูดใจเขา นะคะ ก็เลยเก็บทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบขุ่นข้องหมองใจเอาไว้กับตัวเอง ต่อไปนะคะ บทสรุป King of Swords นะคะ 7 เหรียญ การดูสถานการณ์นะคะ ดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ ถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกว่าเขามีความห่างไปก็ตาม หรือมีในเรื่องของตัวเลือก แต่ว่าก็ยังไม่ถึงจุดที่จะตัดสินใจเดินออกมา แต่ก็เริ่มมีเรื่องของความห่างๆนะคะ เรื่องของการที่เขาจะกลับมา สานสัมพันธ์หรือ ทำอะไรให้สถานการณ์ฝั่งคุณดีขึ้นมองว่าในช่วง 1-15 เนี่ย อาจจะยังนะคะ สถานการณ์จะแบบ ดูตึงๆไปสักหน่อย เพราะอาจจะด้วยเรื่องของการโป๊ะแตกในฝั่งเขาด้วยแหละนะคะ ให้ความรักนะ attraction calling in your soulmate มองว่านะคะ โอเค ระหว่างคุณกับเขามันมี passion นะ มันมีแรงดึงดูดด้วยกันนะ แต่จะยังไม่ใช่คู่ที่จะสานสัมพันธ์ไปได้ มันเป็นความชอบ ความรักลุ่มหลงในเชิงของความลุ่มหลงมากกว่าเนาะ โอเค part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของคนมีคู่นะคะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะ มาดูไพ่ในฝั่งคุณก่อนเลยนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง Queen of Wands The World นะคะ 10 ดาบ King of Cups นะคะ แล้วก็ King of Wands ขอขยายอีกนิดนึงนะ 10 ดาบ 4 เหรียญ โอเค มีในเรื่องของความหึงหวงเกิดขึ้นนะคะ มีบุคคลเข้ามาค่อนข้างเยอะนะ หรือว่าข้องเกี่ยวหรือมีอิทธิพลต่อสถานการณ์ความรักของคุณค่อนข้างจะเยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ธาตุไฟ นะคะ ธาตุไฟ ธาตุน้ำ ค่อนข้างเด่นก็คือธาตุไฟเนาะ เมษสิงห์หรือธนูนะคะ มีนกรกฎหรือพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์อย่างที่บอกเลยนะคะว่า คุณเนี่ยอาจจะจุดประกายบางอย่าง ได้รับรู้บางอย่างนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะ หรือข้อข้องใจเนี่ยแหละ เกี่ยวกับตัวเลือก เกี่ยวกับบุคคลที่3แล้วก็ความหึงหวงเกิดขึ้นด้วยนะคะ มาดูฝั่งเขากันบ้างนะคะ ว่าสถานการณ์ความรักในฝั่งเขาเป็นยังไง 7 ดาบนะคะ Queen of Swords นะ 8 ดาบ Justice นะคะ แล้วก็ Page of Cups นะ ในที่นี้ตัวเขาเองก็อาจจะ กำลัง คิด การบางอย่างอยู่ในเรื่องของการปิดบังซ่อนเร้นนะคะ หรือในทางกลับกัน ตัวเขาก็คิดว่าคุณน่าจะมีการแอบส่อง แอบดูอะไรบางอย่างเกี่ยวกับ ฝั่งของคุณนะคะ หรือฝั่งของเขานั่นเองนะ ในที่นี้ชาวนะคะ โอเค ธาตุไฟนะ ธาตุไฟ ธาตุน้ำ ธาตุลมนะคะ ที่เป็นชาวตุลค่อนข้างเด่นมากๆเลยเนาะ โอเค จะเห็นได้ว่านะคะ ฝั่งของเขาเนี่ยจะมีในเรื่องของกำแพงของความกังวล สับสนนะคะ กังวลว่าคุณจะรู้อะไรบางอย่างที่เขาปิดบังเอาไว้นะคะ แต่ตัวเขาเองก็พยายามที่จะทำความสัมพันธ์เนี่ย หรือพยายามที่จะพูด หรือแสดงออกบางอย่างนะคะ ให้คุณเนี่ยไว้วางใจในตัวเขานะคะ หรือต้องการความชัดเจน หรืออยากที่จะแสดงออกความชัดเจนให้คุณเนี่ย สบายใจ ซึ่งสิ่งเหล่านั้นมันอาจจะ ไม่ได้ตรงไปตรงมากับสิ่งที่เขาปิดบังเอาไว้อยู่นะ ขอขยายความนิดนึงนะคะ สถานการณ์ความรักของคุณเพิ่มเติมนะ เป็นยังไง เพื่อที่จะได้รู้มากขึ้น ข้ามอุปสรรคนะคะ การเรียกร้องนี่ไง คอนฟลิกต์ นะคะ ขัดแย้ง แล้วก็โลกส่วนตัว ในฝั่งของคุณนะคะ อาจจะพยายามหลีกหนี หลีกเลี่ยงนะคะ ในเรื่องของการขัดแย้งนะคะ คำพูดนะคะ ที่จะทะเลาะกันหรือว่ามีปัญหากันนะ พยายามที่จะหลีกเลี่ยงเรื่องนี้นะคะ หรือจากในฝั่งเขามีการเรียกร้องที่จะมีการพูดคุย หรืออาจจะเป็นในฝั่งคุณเองที่ต้องการเรียกร้องในการสื่อสารหรือพูดคุย แต่อาจจะมาด้วยเรื่องของความขัดแย้งนะคะ การทะเลาะหรือปัญหาของปากเสียงกันตรงนั้นนะคะ และอาจจะมีการห่างกันนิดนึงนะคะ ห่างกันนิดนึงนะคะ ในช่วงของปลายๆของคำทำนายนะคะ ส่วนฝั่งเขาล่ะคะเป็นยังไง โชคลาภ การไกล่เกลี่ยนะคะ เป้าหมาย แล้วก็กลยุทธ์ เขาค่อนข้างจะมีกลยุทธ์พอสมควรนะคะ วางหมากคิดแผนการนะคะ ที่จะมีการไกล่เกลี่ยการพูดคุยนะคะ ปรับความเข้าใจในฝั่งคุณเพื่อให้ไปยังถึงเป้าหมายของเขาก็คือ การที่จะประนีประนอมในความสัมพันธ์ แต่ในเรื่องของความลับหรืออะไรที่มันซ่อนเร้นนั้นก็ พยายามที่จะบ่ายเบี่ยงในเรื่องนี้ให้ได้มากที่สุดนะคะ เขาก็ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ ก็ดูที่ว่า ไพ่มันจะสลับเป็นฝั่งไหนนะคะ โอเค ต่อไป เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง <coughs> Page of Wands นะคะ Hermit 3ถ้วย 7ไม้เท้า แล้วก็ Ace of Wands เขาก็มีความสงสัยนิดนึงนะคะ ในเรื่องของการเข้าสังคมกลุ่มเพื่อนนะคะ ว่าคุณอยากจะไปรับรู้อะไรหรือมีความสงสัยอะไรในตัวเขานะคะ ซึ่งคุณก็เห็นได้เลยว่า เขาก็เห็นได้เลยว่าคุณมี อะไรที่ท่าทีของค่อนข้างที่จะแปลกๆ อาจจะมีการจับตามอง จับตาดูหรืออะไรบางอย่างที่เขาเนี่ยรู้สึกได้นะคะ มันทำให้เขาไหวตัวทันนะ ถ้าเขาแบบ กำลังคิดหรือทำอะไรที่มันอาจจะไม่ตรงไปตรงมาในความสัมพันธ์นะคะ ฝั่งคุณคิดยังไงกับเขาบ้าง King of Swords นะคะ 4เหรียญ นะคะ ความหึงหวง นะคะ ความหึงหวง ความที่กำลังเก็บข้อมูลนะคะ เก็บข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับคนรักของคุณนะคะ ต้องการให้ความจริงเปิดเผย หรืออย่างน้อยต้องการที่จะให้เขาเนี่ย ยอมรับ ในสิ่งที่เรา ได้ข้อมูลมา หรือในสิ่งที่เราเนี่ย คิดอยู่ในความคิดของเรานั่นเองนะคะ ต่อไป บทสรุปนะคะ คนมีคู่เป็นยังไงบ้าง Magician นะคะ 3 เหรียญ The Star นะคะ แล้วก็ Queen of Cup นะ ในที่นี้อาจจะต้องมีการแบบเล่นเกม อย่างเชิงกันนิดนึงในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักนะคะ แต่ใดๆคือคุณกับคนรักยังสามารถแบบ balance หรือประคับประคองความสัมพันธ์กันได้ ยังมีโอกาสที่จะมีการพูดคุยหรือปรับความเข้าใจกันได้นะคะ แต่อาจจะต้องมีการแบบวางแผนการคิดที่ซับซ้อน คิดที่จะได้รู้ทันนะคะ ในฝ่ายตรงข้ามนิดนึงนะ Forgive and Learning Soulmate นะคะ สัญญาณของเนื้อคู่นะคะ หรือบางคนในที่นี้นะคะ อาจจะมีลูกด้วยกันนะคะ อาจจะมีบุตรมีหลาน หรือมีในเรื่องของความเป็นเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องไพ่ยังบอกว่าเฮ้ยมันเรื่องนี้ค่ะ สามารถที่จะให้อภัยกันได้นะ แสดงว่า ต่อให้มันเป็นเรื่องที่คุณอาจจะไม่โอเคหรือใดๆ ท้ายที่สุดแล้วพอมีการพูดคุยกันเคลียร์ใจก็สามารถที่จะให้อภัยแล้วก็เรียนรู้กันต่อได้นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ คลิปของพฤษภก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณในทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ